สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ตั้งอยู่เลขที่ 666 ถนนนิวารัตน์ ตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโม
มีเขตพื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วย 6 อำเภอ ในจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ อำเภอบัวใหญ่ อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอบัวลาย อำเภอศรีดา และอำเภอคง
แห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา
โดยมีดร.กาญจนา เปรมพิรักษา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6
เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่ง
และนายแสนกังประโคน
ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน
นายบุญธรรม ยมนัส
มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษา
นายโชคชัยจันทโสต ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6
ก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา
มีโรงเรียนในพื้นที่บริการจำนวน 180 โรงเรียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,744 คน จำนวนนักเรียน 19,076 คน มีบุคลากรในสำนักงานเขตจำนวน 76 คน ประกอบด้วยส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ มีนางสาวสุดารัตน์ วิไกโกศล เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม
เรารวมพลัง
กลุ่มนโยบายและแผน มีนางรุ่งรัศมีปลั่งกลาง เป็นผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน
สามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำ
กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ มีนางเพ็ญใจสันติวีระวงศ์ เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม
อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนา
กลุ่มบริหารงานบุคคล มีนางสาวโสภาวรรณ ลิ้มกลาง เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม
แห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรม
กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา มีนายสุพจน์สอนวงแก้ว เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม
เรายืนหยัด ความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน
กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีนายคมกริตมุมไทยสงฆ์เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม
สร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษา
กลุ่มกฎหมายและคดี มีนายบรรเจิดรักกลาง รักษาการผู้อำนวยการกลุ่ม
เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า
และหน่วยตรวจสอบภายใน มีนางสาวเบญจมาศตุ้ยเต็มวง เป็นผู้อำนวยการ
เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 มีแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ และเป็นกรอบหรือแนวทางให้สถานศึกษาในสังกัด และในกำกับนำไปใช้ในการวางแผนในการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ให้เหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และยึดพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทางด้านการศึกษาอันได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี ดร.กาญจนาเปรมพิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ได้กำหนดนโยบายในการจัดการศึกษาคือ นโยบาย 3 ป.ได้แก่ 1. เปิดกว้าง คือสร้างเครือข่ายใช้ ICT มี AI 2. ปรับเปลี่ยนคือ เขียน อ่าน สื่อสารได้ไทย อังกฤษ คิดคำนวณ 3. ปลอดภัย คือสุขกายสบายใจ โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ยึดคติในการทำงานที่ว่า วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีคุณธรรม ข้าราชการที่ดีเรารักกัน เหนือชั้นทันสมัย และเป้าหมายหลักคือ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 6 ภายใต้การบริหารงานของดร.กาญจนาเปรมพิรักษา พร้อมมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศตามการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันต่อไป